ยูฮู สวัสดีครับผมโจเซฟครับผม
สวัสดีครับเก่งจักรินครับวันนี้มากันอีกแล้วอย่างเช่นเคยอยู่ตรงหน้าเราวันนี้ Complete Set Preduce มาใหม่แล้วผมขอนำเสนอก่อนเลยอันนี้
ไอตัวนี้ด้วย
Big E Logo นะครับสี Black Mint สวยงามเลยทีเดียว
แล้วก็ตัวนี้นะครับผม Tiger Camo
Tiger Camo มาใหม่
ใช่มาใหม่ครับตัวนี้
ส่วนวัสดุที่เราใช้ Complete Set ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับไม้นะครับ North American Maple ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนาแล้วเราก็อัดด้วยกาว Epoxy Resin เพิ่มความเด้งความแข็งแรงให้กับตัวเนื้อไม้นะครับตัว
ใช่ครับ
deck กระดาษทรายก็คมเหมือนเดิมมาที่ truck
ลูกยางตัวนี้โอ้โหอยากต้องพูดถึงเลยลูกยางตัวนี้นะผมเป็นลูกยางมีเดียม
ลูกยาง หืม
มันจะมีความยืดหยุ่นที่ดีครับเพราะว่าบางทีเวลาเราเล่นใช่ไหมครับเวลากดมันจะไม่คืนตัวแต่ว่าของ Preduce มันคืนตัวครับผม
แนะนำนิดนึงหลายคนบอกเอ้ยทำไมลูกยางชอบมีเสียงเวลาซื้อไปตอนแรกนะครับผมแนะนำให้นวดลูกยางก่อนนะโดยการไขออกไขออกนิดนึงแล้วก็เล่นสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะแล้วก็ค่อยไขเข้าทำแบบนี้จะแก้ปัญหาลูกยางมีเสียงได้นะครับเป็นการนวดลูกยางก่อน
ไข
โอเคเราข้ามมาดูที่ล้อกันตัวนี้ล้อ
ล้อตัวนี้นะผมจะเป็นล้อ Preduce ความใหญ่ของล้ออยู่ที่ห้าสิบสองนะครับผม
ขนาด ครับผม
ความแข็งอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เอ
เป็นเนื้อมาตรฐานที่เขานิยมกันเนาะเก้าสิบเก้า
ใช่ครับผม
เอ ถึง หนึ่งร้อยเอ็ด เอ ที่เขานิยมเล่นกันใช่เหมาะกับการเล่น
ใช่ครับล้อ street ครับผม
street นะครับแล้วก็มีสกรีน Preduce
ใช่
ส่วนลูกปืน
ลูกปืนตัวนี้เป็น เอ เบก เจ็ด นะครับผม
เอ เบก เจ็ด
ปึ๊ดปึ๊ด
อันนี้ก็เหมือนกันหลายคนบอกเฮ้ยทำไมบอก เอ เบก เจ็ด ทำไมซื้อมาถึงบ้านแล้วมันไม่หมุนลองดูนะน็อตตรงนี้นะควรจะไขออกนิดนึงนะฮะเพื่อให้ล้อมันขยับได้นิดนึงเพื่อให้ลูกปืนมันได้หมุนได้เต็มที่นะจริงๆ เอ เบก เจ็ด ลองดูได้มันลื่นมากนะครับอันนี้เรามีไซส์อะไรกันบ้าง
ใช่ครับ อ่าตอนนี้เราก็มาเริ่มที่ตัวนี้เลยครับผมลายนี้ครับผม โอ จี Logo
โอ จี Logo
ตัวนี้นะครับผมเราจะมีไซส์ เจ็ดจุดห้า ตัวสีขาว
อ่าฮะส่วนอันนี้ก็จะเหมาะกับโตขึ้นมาหน่อยนะใครอยากเล่นใหญ่ๆนะมีถึง แปดจุดสองห้า นะสีดำเหลืองนี่มีไซส์ แปดจุดสองห้า
นี่ครับผม Big E Rose ไซส์ แปดจุดศูนย์ กับ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับผมตัวนี้จะมีสองไซส์มีให้เลือกสองไซส์นะครับตัวนี้ครับผม
มีให้เลือก Tiger Camo อันนี้มีไซส์
Camo
แปดจุดศูนย์
แปดจุดศูนย์ อย่างเดียว
ใช่ก็น่าเล่นนะไซส์ แปดจุดศูนย์ ถือว่ากำลังดี
สี สีแสบตาฉูดฉาดเลย
แล้วก็ Big E Black Mint นี่ก็มีไซส์ แปดจุดศูนย์ เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผมกับ เจ็ดจุดสองห้า ด้วยสำหรับเด็ก
ส่วน ลายที่เคยเห็นกันแล้วก็ยังมีวานอนอันนี้ก็มีไซส์
วานอน
แปดจุดศูนย์
แปดจุดศูนย์ ครับผม
แปดจุดศูนย์ เหมือนกัน
มีไซส์เดียวนะ
ใช่ก็มีในสต็อกหาซื้อกันได้แล้วนะครับที่ร้าน Preduce ตอนนี้
ก็ช่องทางการซื้อนะครับผมใครอยาก walk in มาทางร้านก็สยามสแควร์ซอยหนึ่งนะครับผมร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยไม่มีวันหยุดครับผม สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งครับผม
ส่วนใครที่สะดวกสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับก็เข้าไปดูได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท พรีดิ้วซ์ ดอท คอม นะหรือว่า add ไลน์มาทาง ไลน์ Official ก็ได้นะครับ แอท พรีดิ้วซ์ นะครับมีคนตอบตลอดเวลา
ใช่
สินค้าค่อนข้างจะไปไวนะ
ใช่ครับผม
ถ้าใครไม่เห็นในเว็บไซต์นี่หมายความว่าหมดแล้วนะครับยังไงรีบเข้าไปดูจับจองกันได้นะฮะวันนี้เท่านี้แล้วครับ
ใช่ครับผม มีเท่านี้ครับหมดแล้ว
เดี๋ยวจะเอานี้กลับไปเล่นก่อน
ให้ผมเอาด้วย
เฮ้ยโอเคครับไงเจอกันรีบไปดูครับที่พี่ดิวสวัสดีครับ
คนละแผ่น สวัสดีครับ